เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าธนาคารจากมาเลเซียและสิงคโปร์นั้นมีแผนที่ชัดเจนในการบุกตลาด Asean แล้วธนาคารจากประเทศไทยล่ะครับเรานั้นมีการวางกลยุทธ์อย่างไร วันนี้มาติดตามรายละเอียดนะครับจากงานวิจัยชิ้นล่าสุดนี้พร้อมกันเลยครับ งานวิจัยล่าสุดของ Accenture Financial Service ออกมาบอกว่าธนาคารพาณิชย์จากประเทศไทย ได้หลุดพ้นช่วงเวลาที่ถูกจ้องเทคโอเวอร์กิจการจากธนาคารต่างประเทศ มาเป็นผู้ไขว่คว้าโอกาสที่จะครอบครองกิจการธนาคารใน Asean แล้ว จากสถานะทางการเงินที่เข้มแข็งขึ้น และการเติบโตอย่างรวดเร็วของประเทศเพื่อนบ้านทำให้ธนาคารพาณิชย์ไทยต้องขยายเครือข่ายการให้บริการสำหรับลูกค้าที่ต้องการขยายธุรกิจในต่างประเทศด้วยเช่นกัน มีตัวเลขที่น่าสนใจคือสัดส่วนรายได้จากธนาคารในต่างประเทศของธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบมีอยู่เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อเทียบกับธนาคารจากประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียที่มีสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เป็นเพราะว่าธนาคารจากประเทศไทยยังเน้นธุรกิจในประเทศและไม่มีการขยายธุรกิจในต่างประเทศ ส่วนสิงคโปร์และมาเลเซียมีกลยุทธ์ชัดเจนที่จะเป็นธนาคารภูมิภาค เนื่องจากตลาดในประเทศเริ่มเติบโตช้าลง เช่นที่มาเลเซียนักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าการเติบโตของสินเชื่อรวมน่าจะลดลงจากปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าตลาดหรือ Market Cap ของธนาคารขนาดใหญ่จากประเทศไทยยังมีขนาดเล็กกว่าธนาคารขนาดใหญ่จากสิงคโปร์และมาเลเซีย โดย ดี บี เอส ธนาคารใหญ่อันดับหนึ่งของ Asean มี Market Cap ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญ ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ของไทยที่มีมูลค่าตลาดรวมมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญ และธนาคารกรุงเทพอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านเหรียญอย่างไรก็ตามธนาคารพาณิชย์จากประเทศไทยได้มีกลยุทธ์ธุรกิจที่จะสร้างเครือข่ายใน Asean มากขึ้น เช่นธนาคารกรุงเทพมีแผนที่จะขยายสาขาในประเทศอินโดนีเซียเพิ่มขึ้นในปีนี้ เช่นเดียวกับธนาคารกสิกรไทยที่คิดจะเปิดสาขาต่างประเทศในอินโดนีเซีย รวมถึงธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยที่เริ่มเปิดสาขาในประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีจุดมุ่งหมายคือสนับสนุนนักธุรกิจจากไทยให้เข้าไปลงทุนในต่างประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้นแม้ว่าธนาคารพาณิชย์ของไทยนั้นจะยังคงเน้นตลาดในบ้านเกิดเป็นหลักนะครับ แต่เราก็เห็นแผนในการที่จะขยายความร่วมมือในภูมิภาคเพิ่มมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ และมาติดตามความเคลื่อนไหวขององค์กรธุรกิจชั้นนำใน Asean ได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ